สวัสดีครับ วันนี้ในอดีต วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม วันนี้ในอดีต พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสอง หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ฝูงชนในกรุงปารีสทลายคุกบัสลีย์ระหว่างการปฏิวัติฝรั่งเศส พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม พรรคการเมืองทุกพรรคในประเทศเยอรมนี ล้วนเป็นพรรคนอกกฎหมาย ยกเว้นพรรคนาซี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือคริสตศักราช สองพันห้า ที่ประชุมยูเนสโกประกาศให้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทับลาน ปางสีดา ตาพระยา และเขตรักษาพันธุ์ป่าดงใหญ่ เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ ภายใต้ชื่อ ป่าดงพญาเย็น เขาใหญ่ วันนี้ในอดีตจากวิกิพีเดีย สวัสดีครับ
กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย